ต่อไปจะเป็นการต่อบทที่ห้าแบบที่สองนะครับ จากแบบที่หนึ่งนะครับ เพิ่ม แอล อี ดี แล้วก็สวิตช์นะครับ ต่อ แอล อี ดี ลงไปเบสบอร์ดนะครับ แล้วก็ ต่อตัวต้านทานนะครับ เข้าขาสั้นของ แอล อี ดี นะครับ และต่อลงขั้วลบของเบสบอร์ดนะครับ ต่อไป เราใส่จัมป์นะครับ ต่อเข้าขายาวของ แอล อี ดี นะครับ เข้าบอร์ดโหนด ในขา ดี ห้า นะครับ นี่นะครับ สีเหลือง ต่อเข้ากับ ดี ห้า นะครับ ต่อไป ต่อสวิตช์นะครับ ขาข้างหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับ ขา ดี หก ของโหนดนะครับ สายสีน้ำเงินต่อเข้า ดี หก ของบอร์ดนะครับ นี่นะครับ ขาสีน้ำสายสีน้ำเงินนะครับ ต่อเข้า ดี หก นะครับ ของบอร์ดโหนด แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งของสวิตช์นะครับ ต่อเข้ากับกาวนะครับ นี่นะครับ สายอีกข้างหนึ่งนะครับ สีส้มนะครับ ต่อเข้ากับกาว เสร็จแล้วก็เสียบบอร์ดครับ เมื่อต่อแล้วนะครับ จอ แอล ซี ดี ก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับ Port Value นะครับ แล้วก็ แอล ซี ดี Off นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี จะแสดงบน แอล ซี ดี ว่า on ว่า on นะครับ กดปิดก็จะแสดงว่า off นะครับ เปิดไฟ แอล อี ดี ติดก็จะแสดงว่า on นะครับ แล้วก็ปรับ Port Value ได้ครับ เป็นค่าสูงสุด ต่อเป็นต่อไปจะเป็นโค้ดบทที่ ห้า แบบที่ สอง นะครับ include นะครับ เรียก library นะครับ ที่เป็นที่จำเป็นสำหรับ แอล ซี ดี นะครับ ต่อไป Liquid Crystal นะครับ แอล ซี ดี นะครับ สร้าง Object นะครับ สร้าง แอล ซี ดี นะครับ ต่อไป const int analog pin เท่ากับ เอ ศูนย์ นะครับ กำหนดขา เอ ศูนย์ ต่อไป const int แอล อี ดี pin เท่ากับ ดี ห้า นะครับ กำหนดขา ห้า ควบคุม แอล อี ดี นะครับ const int button pin เท่ากับ ดี หก กำหนดขา ดี หก นะครับสำหรับสวิตช์นะครับ ต่อไปนะครับ int sensor value เท่ากับ ศูนย์ นะครับสำหรับเก็บตัวแปรที่อ่านนะครับ ต่อไป bool แอล อี ดี state นะครับ เท่ากับ false นะครับสำหรับเก็บสถานะเปิดปิดนะครับ ของ แอล อี ดี นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น void setup นะครับ Serial begin หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นความเร็วสื่อสารระหว่าง Serial Monitor นะครับ แอล ซี ดี begin และ แอล ซี ดี backlight นะครับ เป็นการเริ่มต้นทำงานของ แอล ซี ดี และเปิดไฟ backlight นะครับ แอล ซี ดี set cursor ศูนย์ และ ศูนย์ นะครับ ต่อไป แอล ซี ดี print port value นะครับ พิมพ์ข้อความ port value บนบรรทัดแรกของ แอล ซี ดี นะครับ print mode นะครับ print mode แอล อี ดี print output นะครับ คือกำหนดให้ขา ดี ห้า เป็นขาสลับจ่ายไฟ output นะครับ Print mode Buzzer print input buzzer นะครับ การกำหนดให้ขา ดี หก เป็นขาสลับรับสัญญาณ input และเปิดใช้งาน pull up นะครับ ต่อไปนะครับ Digital Write แอล อี ดี Print แอล อี ดี State นะครับ เป็นการตั้งสถานะเริ่มต้นให้ แอล อี ดี ให้เป็น off นะครับ แอล ซี ดี Set Cursor ศูนย์ และ หนึ่ง ครับ แอล ซี ดี Print แอล ซี ดี Off คือให้พิมพ์สถานะบน แอล ซี ดี เป็น แอล อี ดี เท่ากับ off นะครับ ต่อไปจะเป็น void loop นะครับ Sensor value analog read analog นะครับ การอ่านค่าที่ขาศูนย์ เก็บไว้ใน sensor value นะครับ Serial print sensor value แสดงค่า sensor value บน serial monitor นะครับ If digital read button print เท่ากับ low นะครับ ตรวจสอบสวิตช์ถูกกดหรือไม่นะครับ L E D state เท่ากับ L E D state นะครับ สลับสถานะของ L E D state จาก true เป็น false นะครับ สลับทุกกันทุกครั้งที่กดนะครับ Digital Write L E D print L E D state นะครับ สั่งให้ L E D เปิดหรือปิดตามค่าของ L E D state นะครับ ต่อไปจะเป็น L E D เป็น if L E D state นะครับ L C D print L E D เท่ากับ on นะครับ เป็นการแสดงบนจอ L C D นะครับ ว่า L E D เปิดนะครับ ต่อไป L C D print L E D off นะครับ ให้แสดงบนจอ L C D เวลา L E D ปิดให้เป็น off นะครับ Delay สองร้อย เป็นความเร็วนะครับ ต่อไปเป็น if sensor value น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าเก้าเก้า นะครับ L C D set cursor สิบห้า และ ศูนย์ ครับ เลื่อนคอลัมน์ sensor ไปยังคอลัมน์ที่ สิบห้า ครับ L C D print เป็นการเว้นช่องว่างไว้นะครับ If sensor value น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบเก้า นะครับ L C D set cursor สิบสี่ และ ศูนย์ การเลื่อน cursor ไปที่คอลัมน์ที่ สิบสี่ L C D print ช่องว่างนะครับ L C D set cursor สิบสอง และ ศูนย์ นะครับ เลื่อน cursor ไปที่คอลัมน์ที่ สิบสอง นะครับ L C D print sensor value นะครับ พิมพ์ค่าล่าสุดของ sensor value บนจอ L C D ครับ